วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะครับนักวิชาการอิสระและผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศขณะนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ปณิธานครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณณรงค์ครับคุณอาทิตย์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
โอ้โหต้องให้อาจารย์ช่วยอธิบายแล้วก็คาดการณ์สถานการณ์โลกหน่อยครับอาจารย์ครับกรณีที่อิสราเอลไปโจมตีเนี่ยเขาอ้างบอกว่าไม่อยากให้อิหร่านพัฒนาโครงการอาวุธนิวเคลียร์เพื่อจะมาทำลายล้างอิสราเอลอย่างเด็ดขาดนะครับชนวนเหตุก่อนการโจมตีเขาต้องคุยกันก่อนไม่ใช่เหรอครับว่าห้ามคุณพัฒนานะไม่งั้นเราจะใช้กำลังแต่ว่าอิสราเอลตัดสินใจเองเหรอครับอาจารย์ฮะมีใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้หรือไม่ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับก็น่าจะเป็นการตัดสินใจ เองพอสมควรเลยนะครับครั้งนี้ก็จะแปลกกว่าครั้งก่อนๆผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลางของสหรัฐ
ครับ
หรือว่า CIA ได้ให้ข้อมูลกับรัฐสภา สหรัฐเมื่อไม่นานมานี้เองว่าไม่ได้รับการยืนยันในเรื่องความคืบหน้า
อืม
นะครับของโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าใจว่าจริงๆก็หยุดไปนานแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าทางอิสราเอลก็ยืนยันว่ามี ความก้าวหน้าถึงประมาณ 60% นะครับซึ่ง
อืม
กำลังจะผ่านเส้นที่สามารถทำให้แร่ยูเรเนียมเป็นระเบิดได้ประมาณ 10 ลูกนะครับ
ครับ
ถ้าถึงเส้น ที่มีสมรรถภาพของกัมมันตภาพรังสีประมาณ 90% ก็สามารถจะผลิตระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็กได้
อือฮึ
นะครับ ทำให้อิสราเอลตัดสินใจโจมตี โครงการ อาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านทั่วประเทศนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้ทางสหรัฐก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวโดยตรงทางฝรั่งเศสก็ไม่ค่อยพอใจ
ครับ
นะครับนานาชาติก็ค่อนข้างสงสัยแต่จริงๆแล้วอิสราเอลเนี่ยมีเป้าหมายอยู่3ประการนะครับเรื่องการโจมตี ที่ตั้งทางการ
อิหร่าน อืม
ผลิต พลังงานนิวเคลียร์ก็เป็นส่วนหนึ่งครับคุณณรงค์ครับคุณ
ครับ
ครับ
อาทิตย์ครับแต่จริงๆเนี่ยนะครับเราเห็นว่าหนึ่งเนี่ยชัดเจนที่สุดก็คือการโจมตีสังหารผู้นำทางการทหารระดับสูงนะครับ
ครับ
ของกองทัพปฏิวัติอิสลามนะครับที่ทำได้ขณะนี้ก็เพราะว่า อิสราเอลมีความเข้มแข็งแล้วก็มีเครือข่ายในพื้นที่มากขึ้นนะครับ
ครับ
เครือข่ายของอิหร่านที่จะต้านการกระทำแบบนี้ของอิสราเอลอย่างเช่นฮิสบอลลาห์ก็อ่อนแรงลงมาก
ครับ
อืม
ไม่ต้องพูดถึงฮามาสนะครับซึ่งขณะนี้ก็ตั้งตัวไม่ติด นะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายแรกเลยนะครับก็คือต้องการลดขีดความสามารถทางการทหารลงนะครับโจมตีที่มั่นโจมตีผู้บังคับบัญชาก็เห็นได้ชัดนะครับก็มีความแปรปรวนก็ค่อนข้างสูงแต่ถึงสูงยังไงอิหร่านก็สามารถโจมตีกลับได้นะครับแต่ว่า
ครับ
ระยะยาวก็คงจะนะครับ มีความเข้มแข็งในการทหารน้อยลงอีกสักพักหนึ่ง
อือฮึ
อืม
เป้าหมายที่สองก็คือโจมตีนักวิทยาศาสตร์นะครับเกือบ10คนสังหารเสียชีวิตเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำลายโครงการต่างๆซึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกว่าจริงๆถ้าอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์แล้วลงไปใต้ดินลึกๆเนี่ยอิสราเอลก็ยังไม่สามารถทำลายได้นะครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าก็คงจะสามารถทำลายเนื่องจากที่ทางการทหารแล้วเนี่ยก็เครือข่าย นะครับเรื่องของห้องทดลองพลังงานนิวเคลียร์แต่สุดท้ายแล้วเขาบอกเป้าหมายปลายทางจริงๆอิสราเอลต้องการที่จะลดทอน ความเข้มแข็งของอิหร่านในภาพรวมต้องการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
อือฮึ
ปฏิบัติการนะครับสิงโตตื่น
ครับ
นะครับก็คือคนอิหร่านที่ไม่พอใจการปกครองของอิหร่าน
ครับ
นะครับน่าจะลุกฮือขึ้นมาในความคาดหวังของอิสราเอลนะครับแล้วก็ล้มรัฐบาลนะครับซึ่งยากมากนะครับมันไม่
อืม ครับ
อืม
ง่ายเลย
ครับ
แต่ทั้งหมดเหล่านี้อิสราเอลบอกว่าดีก็อยู่เฉยๆไม่ทำอะไร
อืม
แล้วปล่อยให้เวลานะครับกลายเป็นศัตรูของอิสราเอลแล้วก็ทำให้อิหร่านเข้มแข็งพอที่จะโจมตีอิสราเอลได้นะครับในแง่ของอาวุธนิวเคลียร์ก็เลยทำนะการลงมือนะครับ
อือฮะ ครับ
ซึ่งจะบานปลายหรือไม่ก็ขณะนี้ก็ต้องจับตาดูว่าพันธมิตรของทั้งสองฝ่ายจะเข้ามาร่วมนะครับในการรบหรือไม่นะครับถ้าไม่ร่วมขณะนี้ก็ถือว่าจะเป็นการโต้ตอบกันไปกันมาอีกสักพักใหญ่ๆครับ
ครับ
อืม
อืมนะเขาคาดการณ์ถึงผลที่จะตามมาไหมครับอาจารย์ฮะว่ากรณีไปโจมตีแล้วถูกโต้กลับมาแบบนี้มันจะก่อให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบแล้วก็มันอาจจะพัฒนาเหมือนกับทางรัสเซียกับยูเครนก็มีเป็นสงครามตัวแทนมันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าอันใกล้นี้เนี่ยครับ
ครับตัวแทนของอิหร่านก็อ่อนแรงลงเยอะนะครับ
ครับ
ในซีเรีย ในเลบานอนนะครับในตอนกลางทั้งหมดนะครับ ความเข้มแข็งทางการทหารของอิสราเอลก็เพิ่มขึ้นมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น การสู้รบในอากาศเนี่ย ก็ชัดเจนนะครับจาก 2-3 วันที่ผ่านมาว่าอิหร่านไม่สามารถโต้ นะครับหรือว่าทัดทานกัน
ครับ
นะครับบุกเข้ามาของอิสราเอลได้นะครับ
อืม
ครับ
ในขณะเดียวกันการโจมตีอิสราเอลก็ไม่ได้ผลมากอย่างที่ ควรจะเป็นนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับแล้วก็จะกองกำลังทางบกคงไม่เหมือนกับทางรัสเซียกับยูเครนที่ประชิดกันอยู่
อะฮะ ครับ
นับแสนนายนะครับ
ครับ
ว่ากันแล้วเกือบล้านนายทั้งสองฝั่งนะครับ ของอิหร่านกับอิสราเอลอยู่ห่างกันนะครับแล้วก็คงไม่ใช้กำลังทางบกปะทะกันนะครับอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่
อืม
หลายฝ่ายก็คิดว่าอาจจะไม่ได้บานปลาย
อือฮึ
ที่มีพันธมิตรอย่างเช่นฮูตีที่กำลังโจมตีอิสราเอลอยู่นั่นก็เป็นส่วน หนึ่งที่น่ากังวลนะครับ
ครับ
ในทะเลจีนใต้แต่ก็มีข้อจำกัดเยอะนะครับแล้วก็สหรัฐก็พยายามที่จะกดดันฮูตีอยู่แล้วก็ ขณะนี้ก็เปิดช่องให้อิหร่านกลับมาคุยเจรจาลดอาวุธนิวเคลียร์กับสหรัฐนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับอิหร่านแล้วก็สหรัฐนะครับ
ครับ
ที่จะลดความแข็งกร้าวของอิสราเอลลงนะครับ ตราบใดที่มีการพูดคุยกับสหรัฐนะครับและสหรัฐไม่เข้าข้างอิสราเอลมากนัก
อือฮึ ครับ
นะครับ การโจมตีก็อาจจะไม่ได้บานปลายหลายคนก็หวังอย่างนั้นนะครับว่าจะเกิดขึ้น
อืม
ภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ
อืม
แต่ว่าโอ้โฮอาจารย์ฮะอย่างสหรัฐอเมริกาเขาก็ใกล้ชิดกับอิสราเอลมากเลยแม้ว่าวางตัวเป็นกลางแต่ว่าโลกไม่ได้มองอย่างนั้นน่ะสิครับอาจารย์ฮะ
ครับครับจริงๆก็ไม่ได้วางตัวเป็นกลางนะครับคุณณรงค์ครับคุณอาทิตย์ครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้
ครับ ครับ
ส่งสัญญาณ
อือฮึ
สนับสนุนชัดเจนนะครับแต่การรบ
ไม่ได้ออกตัวชัดขนาดนั้นอือฮึ
ครับการรบ ของอิสราเอลเนี่ยก็ใช้ระบบของสหรัฐแทบทั้งหมดนะครับ
ครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าสหรัฐไม่ส่งกำลังบำรุงให้สหรัฐไม่เห็นด้วยในเรื่องการใช้เครื่องมือที่ต้องแบ่งปันกันอย่างเช่นเรื่องของดาวเทียมก็คงไม่สามารถทำการได้มากนักแต่ว่า ใช่ครับคราวนี้หลาย คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลกก็บอกว่าอิสราเอลทำการตามลำพังเยอะกว่าเดิมมากนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็เสียหายเสียหน้าพอสมควร
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าทางสหรัฐก็กำลังคุยกับอิหร่านอยู่นะครับแล้วก็ออกมาพูดว่าค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันนะครับแต่นี่จะเป็นการซ้อนกลสองชั้นหรือไม่ก็คงต้องดูต่อไปนะครับเพราะว่าสหรัฐอย่างที่คุณณรงค์คุณ อาทิตย์ทราบอยู่แล้วนะครับว่าก็สนิทแล้วก็มีช่องทางพิเศษ
ครับ ครับ
สนับสนุนอิสราเอลอิสราเอลก็ได้ไป เยือนสหรัฐเป็นประเทศต้นๆประเทศแรกด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ในสมัยที่สองแล้วก็สามารถตกลงข้อตกลงทางการค้า
อือฮึ
ได้นะครับไม่ต้องไปพูดถึงข้อตกลงทางการทหารซึ่งแนบแน่นอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีปฏิบัติการร่วมกันค่อนข้างเยอะแต่ใช่ครับอิสราเอลเนี่ยมีความสามารถที่เจาะเข้าไปในประเทศอิหร่านอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ
อืม
การโจมตีอิหร่านเนี่ยจำเป็นต้องมีนะครับหน่วยปฏิบัติการล่วงหน้าอยู่ในประเทศอิหร่านเลยนะครับซึ่ง
ครับ
จริงๆก็ทำมาตั้งแต่ ช่วงหลายเดือนก่อนนะครับที่มีการสังหารนายซินวา อิสราเอลสามารถยิงขีปนาวุธ พิสัยไกลถึงประมาณเกือบ 2,000 กิโล
ครับ
นะครับข้ามหลายประเทศเข้าไปนะครับสังหารผู้นำของฮามาสได้นะครับที่
ครับ
อืม
อิหร่านอันนี้ก็เป็นสิ่งบอกเหตุอยู่แล้วนะครับและขณะนี้หลายฝ่ายก็เชื่อว่าอิหร่านก็แทบไม่สามารถ
ครับ
อือฮึ
นะครับโต้ตอบความแม่นยำของอิสราเอลได้ในขณะนี้แต่ว่า
อืม
แน่นอนนะครับอิหร่านก็จะโต้ตอบในรูปแบบอื่นๆ
ครับ
ที่อิหร่านมีความเข้มแข็งนะครับขณะนี้อิหร่านก็ขู่ว่าจะโจมตีผลประโยชน์ของอิสราเอลแล้วก็พันธมิตร
ครับ
อืม
ที่มาช่วยอิสราเอลในหลายประเทศนะครับจะทำได้มากน้อยขนาดไหนก็ต้องดูว่าเครือ
ครับ
อือฮึ
ข่ายเหล่านั้น พร้อมที่จะช่วยอิหร่านขนาดไหนครับ
อืม
ศักยภาพของอิหร่านสู้ไม่ได้เลยเหรอครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยเขาเคยรบกับอิรักมาเป็นสิบๆปีเขายังยืนหยัดอยู่ได้อะครับอาจารย์ครับ
ครับครับก็เป็นผลมาจากการคว่ำบาตรส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
เมื่อเร็วนี้เราเห็นเครื่องบินของ ผู้นำอิหร่านตกนะครับแล้วก็เสียชีวิต
ครับ
นะครับผู้นำทางการเมืองอันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นเครื่องบินเก่าของสหรัฐนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ไม่มีการซ่อมบำรุงที่ดีพอนะครับแล้วเมื่ออากาศแปรปรวนก็ทำให้เครื่องบินตกและเสียชีวิตทั้งลำนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าศักยภาพของอิหร่านเนี่ยมีไม่เพียงพอถึงแม้ว่าได้ก็สนับสนุนจาก จีนบ้างนะครับรัสเซียบ้างนะครับแต่ก็ไม่เพียงพอนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้คนอิหร่านจะไม่พอใจนอกเหนือไปจากเรื่องของ
ครับ อือฮึ
ปัญหาพื้นฐานเรื่องเสรีภาพนะครับมี
ครับ
หลายกลุ่มที่เรียกร้องให้มี การเปิดกว้างมากขึ้นให้สิทธิกับสตรีมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนตอนนี้ก็เป็นเรื่องของชาตินิยม
อืม
นะครับถ้าดูแล้วเพลี่ยงพล้ำนะครับกับอิสราเอลมากเกินไปนะก็จะเกิดปัญหากับฝ่าย การเมืองหรือว่าฝ่ายปกครองได้ครับ
อืม
อ่าฮะอ่ะนี่คือสถานการณ์ตะวันออกกลางจะลุกลามบานปลายหรือเปล่าแต่ว่าเบื้องต้นนะฮะถ้าไม่มีใครหนุนหลังไม่มีสงครามตัวแทนจะไม่ขยายวงมากเพราะว่าภาคพื้นดินเนี่ยมันไกลกันมากนะฮะก็จะใช้วิธียิงขีปนาวุธข้ามกันไปข้ามกันมาประมาณนี้นะฮะอีกเหลือประมาณสัก
อืม
4-5 นาทีครับอาจารย์ครับก่อนจะ 18:30 น.ขอถามเรื่องของไทยเรากับกัมพูชาบ้างครับการประชุม JBC เนี่ยเสร็จแล้วอาจารย์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กระทรวงต่างประเทศจะมาแถลงนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยกระแสข่าวบอกว่าที่ประชุมเองก็ราบรื่นแต่ว่าทางคาแมไทม์เนี่ยรายงานบอกว่าเขาไม่ยอมรับแผนที่1ต่อ50,000ของเราเขาจะยืนหยัด1ต่อ200,000แล้วก็กัมพูชาเองยื่นเรื่องต่อศาลโลกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะกรณี4พื้นที่ที่มีความขัดแย้งกันอยู่อาจารย์ช่วยประเมินให้ฟังหน่อยสิฮะว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าหลัง JBC ประชุมเสร็จแล้วเนี่ยครับอาจารย์ครับ
ก็แบ่งเป็นสองส่วนนะครับกรอบความร่วมมือทวิภาคีก็น่าจะยังพอเดินได้นะครับเพราะว่ามีการนัดประชุมกันอีกในเดือนกันยายนนะครับก็หมายความว่า
ครับ ครับ
ก็ยังมีช่องทางในการพูดคุยกันโดยเฉพาะ ในเรื่องที่จะลงพื้นที่นะครับแล้วก็ดำเนินการทางเทคนิคที่จะรังวัด
อืม
พื้นที่ต่างๆนะครับการ ประชุมก็ส่วนใหญ่เป็นไป ในทางที่เรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องการรับรองรายงานเป็นเรื่องการอนุมัตินะครับคณะสำรวจนะครับแล้วก็
อืม
เรื่องของทางเทคนิคต่างๆตาม กรอบของคณะกรรมการจัดทำหลักเขตแดนนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่ไม่ได้มีการเผชิญหน้าหรือว่าไม่ได้มีการปะทะคารมกันแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของ
อืม
ความไม่พอใจกันเล็กๆน้อยๆเรื่องการให้ข่าวการแถลงข่าวในช่วงแรกๆของวันแรกนะครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าประเด็นที่สองคืออาจจะ ต้องระมัดระวังว่าเมื่อไม่ได้คุยกันในเรื่องสาเหตุของการปะทะ
ครับ
อย่างชัดเจนนะครับไม่ได้คุยกันเรื่องเส้นปฏิบัติการทางการทหารที่ทั้งสองฝ่ายได้วางกำลังไว้แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องกฎของการปะทะถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้นอีกนะครับจะทำยังไงให้ชัดเจนเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ
อืม
ว่ากลไก JBC อาจจะไม่ เป็นประโยชน์เพียงพอแล้วไม่ได้รองรับตรงนี้เพียงพอนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งและสุดท้ายใช่ครับ
อืม
พื้นที่800กิโลที่ตกลงกันว่าจะรังวัดกัน
ครับ
ครับ
นะครับ4พื้นที่นั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในส่วน
ที่จะต้องมีการรังวัด
ของการทำงานร่วมกันนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็ควรจะเร่งทำงานในพื้นที่อื่นให้ชัดเจนอย่าให้เกิดปัญหาอีกนะครับแต่ก็
ครับ
อืม
จะยากนะครับมันจะไปติดเรื่องของแผนที่ที่ไม่ยอมรับกันแล้วก็บรรยากาศทางการเมืองที่โต้ตอบกันไปกันมา
อืม
อือฮึ
ครับ
อาจจะต้องไปแก้ตรงนั้นด้วยนะครับ
อืม
จริงๆสุดท้ายแล้วเราน่าจะต้องเสนอกรอบใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็ดำเนินการเชิงรุกในหลายแบบทำให้กัมพูชานะครับกลับมาประชุมคราวหน้าเราเป็นเจ้าภาพเราอาจจะมีโอกาสในการทำอะไรใหม่ๆสร้างเสริมกลไกใหม่ๆให้ดีขึ้นกว่านี้ให้
ครับ
อืม
ผลลัพธ์มันเป็นที่น่าพอใจทั้งสองฝ่ายประชาชนจะได้สบายใจขึ้นกว่านี้ครับ
ครับ
อืม
เราเนี่ยนะฮะที่เปิดปิดด่านช่วงเวลาสั้นลงนะฮะหรือแม้แต่ห้ามคนไทยเข้าไปท่องเที่ยวหรือว่าไปเล่นในบ่อนคาสิโนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยอันนี้ส่งผลเสียหายต่อฝั่งประเทศกัมพูชามากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
อ๋อแน่นอนครับ การค้าขาย ที่เราได้เปรียบ เป็นมูลค่า มามากเป็นหลายหมื่นล้านนะครับในบางกรณีบางด่านเนี่ยนะครับมูลค่าสินค้าเข้าออกเป็นแสนล้านเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ระยะสั้นก็คงจะยังไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
ครับ
ความตื่นตระหนกความไม่แน่ใจก็สูงอย่างที่เห็นนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ปิดเด็ดขาดนะครับเราคัดกรองบุคคลเราลดเวลาลงนะครับแต่ว่ากัมพูชาก็รู้สึกได้นะครับปฏิกิริยาที่เขาโต้ตอบเรา
ครับ นะฮะ
นะครับแต่ว่าการคำนวณเรื่องของความเสียหายคงต้องดูไปสักระยะหนึ่งนะครับภายในเวลา 2-3 สัปดาห์อาจจะเห็นตัวเลขชัดเจนกว่านี้แต่ว่า
อืม
ความเสียหายเหล่านี้ความเจ็บปวดเหล่านี้ที่เราเลือกกัน
ครับ
นะครับจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้กัมพูชาเนี่ยหันกลับมาพูดคุยกับเรา
อือฮึ
นะครับถ้าเราสามารถ ทำให้กัมพูชารับรู้ได้แต่ถ้าเลยเถิดไปก
คัรับ
มพูชาก็อาจจะหลังชนฝาแล้วก็เผชิญหน้ากับเราอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับคนที่มีหน้าที่ตรงนี้ก็รับผิดชอบตรงนี้รู้ดีนะครับว่าควรจะต้อง ใช้แรงกดดันเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลย
อืม
กัมพูชาคงไม่กลับเข้ามาอยู่ในกรอบ
ครับ
ปกติของเราแล้วจะเดินไปที่ศาลโลกแล้วก็จะกล่าวหาเราอย่างที่เห็น
ครับ
นะครับว่าทำให้เราเสียหายก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาให้ได้ครับ
อือฮึ
อืม
แหมแต่เบื้องต้นเนี่ยตามภาพที่ออกมาว่าพื้นที่แนวชายแดนเขาก็หันปากกระบอกปืนมาทางฝั่งเราซึ่งก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนโอ้มีโอกาสที่จะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันไหมครับอาจารย์ฮะ
ครับอันนี้ จริงๆครับอันนี้ คุณณรงค์คุณอาทิตย์ครับเป็นเรื่องที่ควรจะต้องคุยกันวันนี้เลยนะครับ
ครับ
ครับ
เรื่อง rule of engagement เรื่อง
อืม
line operation เรื่องกฎต่างๆที่จะเอาอาวุธเข้ามานะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความรู้สึกแบบนี้
ครับ อะฮะ
อืม
หรือว่าขึ้นไปอยู่บนจุดสูงคม
ครับ
นอกจากเอาหันปากกระบอกปืนมายังเราแล้วยังมีการเตรียมพร้อมที่จะทำสงครามกันอีก
ครับ
อืม
ลักษณะนี้ไม่ค่อยดีในทางการทหารนะครับ
อือฮึ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุยกันว่า เขาจะปรับทีท่าตรงนั้นเนี่ยนะครับบรรยากาศจะดีขึ้นมากกว่านี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เดือนกันยาก็จะได้หวังกันมากขึ้น
อืม
อือฮึ
แต่ขณะนี้ก็คงต้องรอรายละเอียดนะครับว่า ในรายละเอียดแล้วเรื่อง rule of engagement เรื่อง line of operation หรือว่าเส้นปฏิบัติการทางการทหารแล้วก็กฎในการประทัดต่างๆในอนาคต
ครับ
ได้คุยกันหรือไม่ถ้าคุยกันซักซ้อมไว้ก็จะน่าเป็นห่วงน้อยลงครับ
อืม
นะฮะก็ยังเป็นเปราะบางอยู่อ่อนไหวอยู่นะฮะสำหรับพื้นที่ชายแดนเรากับเพื่อนบ้านนะฮะขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะครับอาจารย์นักวิชาการอิสระและผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศ